อันนี้คือถึงแล้ว
ถึงแล้วฮะ ถึงแล้วครับผมถึงแล้วครับผมข้างหน้านี่เองใช่ฮะ
ที่นี่เลย ตลาดกกท.
ร้านยำอังเปาเป็นไง
เฮ้ย ผมได้ข่าวว่าป้านี่แบบเวลายำมีลีลาการยำด้วยใช่ไหมยำไปเต้นไปได้ป่ะ
อ่ะลองดู
ได้ป่ะเดี๋ยว ผมทำเพลงให้
ยังไง
กระต่ายกระต่ายกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กกระต่ายกระต่ายกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กกระต่ายกระต่ายกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กถือว่ายังเขินอยู่
ยังเขิน
ถือว่ายังเขินอยู่อ๋อเต้นไม่เป็น
ไม่ อ่ะ สั่งเลยมา ทีเด็ดเลยมีทุกอย่าง
อ๋อ
เอาอะไรดีฮะ
เอายำรวมมิตรอะ
ยำโรมิต
ยำรวมมิตร
สั่งยำโรมิตแบบสั้นๆ มิตร สั้นไป
มิตร ป้ามีลูกสาวไหม
เอ้ย
โอ้ยไม่น่าสวย
เอาเลยเหรอ เดี๋ยวผมพามาหาของกินไม่ได้พามาหาลูกสาว
ฮะ ไม่ ผมมาหาแม่ยายช่วงนี้
เอ้ยแม่ยายเลยเหรอ
จริงผมชอบแม่ยายทำกับข้าวอร่อย
อ๋อเขาบอกว่าถ้าแม่ยายทำเขาอร่อยลูกสาวจะน่ารัก
ใช่
เป็นไงสุดยอดนะ
ยอดน่ากิน
ปลาหมึกสดๆพวกเนี้ย
โหนี่ พี่ๆน้องๆครับโอ้หมึกตัวเบลอ ชิมเนี่ยโหนี่
เป็นไงดูหมึกเป็นๆ
ต้องถอดแมสก่อน
เป็นไง ดีไหมดีไหมเป็นไง ร้านที่ผมบอกไม่เคยท้ายผิดหวัง
อร่อย น่ากินน่ากินอันนี้พี่ทำอะไรอยู่พี่
เป็นซูชิ burn นะครับ burn
เบิร์น
สาย burn ซูชิ burn รู้จักปะ
อ๋อ เฮ้ยพี่เก็บลิ้นได้ไม่ทันเลยเนี่ย
เฮ้ยไม่ใช่
มันร้อนนะมันร้อน
burn ไฟ burn ไฟ
ร้อนนะ อันนี้คือ ได้กินแล้ว
เป็นไงหัวหน้า
อุ้ย
ทีเด็ดเลยผมบอกแล้ว
โอ้แป๊บนึงนะผมต้องขอชิมแล้วแหละ
ลองดู
จะบอกให้
เป็นไง เป็นไงหัวหน้า
มันมีหอมแบบ กลิ่นควันนะที่พี่เขา burn มา
ไม่วาซาบิเนี้ยต้องกินแยกเปล่าๆ
เอากินเพียวๆเหรอ
ใช่ต้องกินเพียว
กินยังไงกินยังไงอย่างนี้เหรอ
ๆใช่
แล้วก็เข้าเลย
แล้วก็เข้าเลยใช่เลย ใช่ นะ มันจะทำให้เรานึกถึง ญี่ปุ่นเหรอหัวหน้าเคยไปใช่ไหม
โอ้
นี่เป็นร้าน rare item
15 บาท
ใช่ค่ะ15 บาทกันเลยค่ะ
มีไส้อะไรบ้าง
มันมี3ไส้นะคะพี่มีโบโลน่าปูอัดแล้วก็เป็นไก่หยองนะคะ
มีไส้ดีไหมไส้วาซิบอทิมกัน
ไม่ใช่ไม่ใช่ มาชิมกัน
ไม่ใช่ไม่ใช่คนละไส้กัน
คนละไส้อ่ะ
ใช่ดีมีดีนะมีแค่สามไส้
เอามาอย่างละอัน
อย่างละอันนะคะ
อยู่ใกล้ๆหน่อยได้ไหมเนี่ยหัวใจเราใกล้กันไปละเอ้ย เรามีค่าเทอมยัง
หมดเลยอ่ะ
ค่าเทอมมียัง
ยังเลยค่ะ
เออพี่ก็ไม่มีเหมือนกันแหละขอนะ
ไม่ใช่สิ
นะ
ก็สนุกสนุนน้องหน่อย
อ๋อ พี่ช่วยค่าเทอม
สายนักศึกษาอยู่แล้วนี่
ใช่ค่ะ
อย่างละไส้ ชิมเลยชิมเลยชิมเลย
ครับ
เอาแซนด์วิชไหมครับแซนด์วิชไหมครับ
แซนด์วิช
5 บาทครับผม
ครับเพื่อนผมชอบแซนด์วิชครับอะไรวะเนี่ย
แซนด์วิชไหมพี่ชิ้น20กำไร5 บาท
บวกหน่อย
ช่วยขายอ่ะ
บวกหน่อยบวกหน่อย
โอเค
ครับผม
อร่อยไหมคะ อร่อยแล้วอย่าลืมบอกต่อนะคะ
ทำไมแซนด์วิชมันอร่อยจังเลย ผมบอกให้แล้วนะ
ครับผม
จะโดนแม่ค้าอวยพรใช่ไหมเนี่ย
จะอิ่มไหมเนี่ย
ใกล้แล้ว
แต่ว่ายังมีอีกที่หนึ่งนี่เลยนะ
ปิ้งย่างหมาล่า
ไม่
ปิ้งย่างหมาล่า งงว่ะ
ที่นี่
ขายยังไงพี่ ไม้10 บาท
ไม้ละ10 บาท
ไม้10ทุกอย่างเลยเหรอ
10 ไม้ฟรีไม้เขาขายแค่ไม้แต่ว่าพวก
เนื้อรูดทิ้ง
รูดทิ้ง
โอ้ตายหน้าตาก็ดีไม่น่าขี้งกเลย โอ้โหวันนี้ที่รอคอย อร่อยนะแต่รอนานพอสมควรนะต้องมีความอดทนนิดหนึ่ง
นิดนึงไม่ของดีของดีก็รอหน่อยนะ เป็นไงอร่อยแน่นอน
ร้อย ร้อย เป็นไง
อร่อย
แต่ที่นี่อร่อยทุกร้านนะครับเพราะเราอยู่กันที่ตลาดนัดกกทไนท์
ครับผม
เปิด4 โมงเย็นปิดประมาณ 4-5 ทุ่มและเขาหยุดทุกวันพุธนะครับวันพุธอย่ามานะไม่งั้นไม่ได้กินหม่าล่าบอกเลย
วันพุธมาไม่เจอใคร อาจจะไปเปิดเจอที่อื่น
ที่อื่น
แต่ที่นี่ ไม่เจอ